สวัสดีค่ะ <laughs> Faunglada สรานี สงวนเรืองนะคะ ก็ในโอกาสครบรอบ สิบหก ขวบของ Thaiware นะคะ เป็นเว็บไซต์ ไอ ที ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆแล้ว ก็ขอให้นะคะ Thaiware เนี่ยสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเพื่อนชาว ไอ ที ที่เราเข้าไปแล้วก็สามารถอัปเดตข่าวต่างๆ แล้วก็มีเรื่องราวที่สำหรับคนสนใจ ไอ ที เนี่ยได้เข้าไปค้นหาศึกษาตลอดเวลานะคะ ยังไงก็ตอนนี้เขาก็มีแคมเปญด้วยนะคะสำหรับ Thaiware ค่ะ ใครที่อยากจะส่งความสุขเป็น e-card ก็ย้อนความทรงจำกันนิดนึง สมัยเด็กๆก็มีการส่ง e-card กันอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ Thaiware เขาก็มีแคมเปญเข้าไปส่ง e-card ให้กับคนที่คุณอยากจะส่งมอบความสุขไปให้ก็รุ้นรับ ไอโฟน หก ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะสำหรับ Thaiware ค่ะ